ตัวล้อเนี่ยให้ดูนะครับนี่เห็นไหม ที่เขา mark เอาไว้จากทางโรงงานเนี่ยนะครับก็ยังติดครบเอาไว้อยู่เหมือนเดิม เมื่อเราเปิดสวิตช์ on นะครับไฟท้ายนะครับเขาก็จะติดขึ้นมาเป็นแสงแบบนี้นะครับผมนี่ให้ดูเลยว่าแสงไฟเนี่ย เวลาที่เปิดขึ้นมามันจะสวยงามแบบนี้เลขไมล์นะครับอย่างคันนี้วิ่งมาแค่ 17,300 กว่ากิโลเท่านั้นเอง วันนี้ร้าน MC มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถเข้าใหม่กันนะครับนั่นก็คือเจ้า gpx drone นะครับผมคันนี้จะเป็นรถปี 2021 นะครับส่วนเลขไมล์เนี่ยใช้งานมาเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวเลย แถมสีรถนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะว่าคันนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งบนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมารับชมรถกันนะครับฝากลูกค้านะครับผมใครที่อยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์นะครับได้ราคาสูงไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดให้ทันที สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายกับผมได้นะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วย หรือจะสแกน QR code บนหน้าจอนะตอนนี้ก็ได้นะครับผมไปรับรถให้ถึงหน้าบ้าน จ่ายเงินสดให้เลยนะครับใครอยากจะขายรถรุ่นไหนสามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาซื้อขายกันได้ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปวิดีโอรถคันนี้กันนะครับกับการรีวิวนะว่าสภาพตัวรถคันนี้โดยรวมเนี่ยต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมคันนี้สิ่งที่เขาจะมีเปลี่ยนนะครับก็คือแค่กระจกมองข้างเท่านั้นนะครับนี่ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นแบบว่าปลายแฮนด์นะครับเหมาะสำหรับเวลาที่คนต้องการมุดเข้าเมืองหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมนี่มันก็จะไม่ค่อยไปชนกับกระจกรถยนต์นะครับส่วนชิลด้านหน้านะครับชิ้นสีดำที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะยังเป็นของเดิมๆนะครับนี่จะมีสติกเกอร์แปะไว้เลยว่าเป็นของแบรนด์ gpx นะครับผม ไฟหน้านะครับตัวนี้เขาจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับอันนี้ผมเปิดสวิตช์ไฟ on เอาไว้อยู่นะครับเขาก็จะเป็นลายเส้นให้เห็นนะครับนี่เห็นไหมก็จะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ประมาณไฟหรี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวกรอบไฟเนี่ยทั้งสองด้านนะครับไม่มีข้างไหนนะครับที่มีตำหนิรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับผม ส่วนจอนบังโคลนนะครับของรถคันนี้นะครับนี่ก็จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมนะครับไม่มีข้างไหนแตกหรือว่าหักนะครับ ปลายบังโคลนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีรอยตำหนิตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยรวมก็ยังถือว่าสวยงามตามปกตินะครับผม และก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับเขาจะได้นะครับจานเบรกขนาดใหญ่เลยนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนั่นเองนะครับผมตัวล้อเนี่ยให้ดูนะครับนี่เห็นไหม ที่เขา mark เอาไว้จากทางโรงงานเนี่ยนะครับก็ยังติดครบเอาไว้อยู่เหมือนเดิมปั๊มด้านหน้าจะให้มาด้วยกัน2 pot นะครับแบบนี้เดี๋ยวคราวนี้เรามาไล่ดูกันในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันนะครับนี่อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์แปะนะครับว่าเป็นค่ายรถประมาณนี้นะครับผมชุดสีทางด้านข้างเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าไม่มีรอยถลอกอะไรนะนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับที่มันค่อนข้างจะดูสว่างนะครับพอมันเป็นสีสว่างเนี่ยมันก็จะมองหาตำหนิได้แบบง่ายๆเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีรอยล้มมีรอยชนไหมอย่างคันนี้เองนะครับใต้ท้องอะไรต่างๆเนี่ยสีก็ยังค่อนข้างที่จะสดสวยงามตามปกตินะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวพักเท้านะครับนี่เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมแล้วก็ตัวเนี้ยเห็นไหมเราลองเช็คดูนะครับจะไม่มีรอยถลอกที่แบบว่าไอ้คันนี้เคยไปล้มมานะครับแล้วตรงนี้เป็นรอยนะครับแล้วก็ชุดสีด้านหลังนะครับพวกโลโก้นะครับที่เขียนคำว่าโดรนนะครับก็ยังมีติดมาครบเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม กรองอากาศชุดข้างนะครับของรถคันนี้จะยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆนะครับโช้คด้านหลังเองก็ยังเป็นโช้คเดิมๆแล้วก็คันนี้นะครับถ้าเป็นโดรนเนี่ยของแท้โรงงานเขาก็จะมี ตัวบังโคลนด้านในนะครับไส้ในมาปิดไว้อย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะให้เป็นระบบจานเบรกที่มีดิสเบรกมาให้เหมือนกับทางด้านหน้านะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์ on นะครับไฟท้ายนะครับเขาก็จะติดขึ้นมาเป็นแสงแบบนี้นะครับผมนี่ให้ดูเลยว่าแสงไฟเนี่ย เวลาที่เปิดขึ้นมามันจะสวยงามแบบนี้นะครับแล้วก็จับมือด้านหลังอะไรต่างๆมีติดมาครบนะครับนี่จับหลังก็สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามตามปกตินะครับผม ชุดสีเองนะครับของทางด้านนี้นะครับก็เนียนๆนะครับไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับนี่ตรงนี้เรามาเช็คกันลงจุดดูตรงนี้ได้ ฟังเสียงยังดังฟังชัดเหมือนเดิมนะครับท่อรถคันนี้ก็ยังจะเป็นท่อเดิมๆทั้งใบเลยนะครับทั้งเส้นนะครับให้ดูสีของคอท่อ นี่สีอะไรต่างๆเนี่ยยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับแล้วก็คันนี้สิ่งที่เขามีเปลี่ยนมาก็คือฝาครอบหม้อน้ำชิ้นนี้นะครับนี่จะเป็นงานแบบสแตนเลสนะครับนี่เขียนสลักไว้เลยว่าเป็นของโดรนนะครับแล้วก็ชุดสีทางด้านหน้าเองนะครับนี่โดยรวมประมาณนี้นะครับไม่มีตำหนิอะไรนะครับนี่ใต้ท้องก็ยังดูสวยงามตามปกตินะครับผม คราวนี้นะครับถ้าเป็นเจ้าโดรนคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับหรือว่าเป็นตัว keyless นั่นเองนะครับก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ รถของค่ายพวกพีเซ็กอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หน้าตาเนี่ยนะครับถ้าเป็นกุญแจรีโมทนี่เขาจะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับด้านในนะครับนี่ก็จะมี ช่องนะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับจะมีช่องสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะครับ U-Box นะครับผมหรือว่าใต้เบาะนะครับก็จะใหญ่โตเลยนะครับสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับ พวก book service นะครับหรือว่าสมุดคู่มือการใช้งานเนี่ยก็ยังมีมาให้ครบทั้ง2เล่มนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการซ่อมรถเบื้องต้นเนี่ยที่โรงงานเขามีมาให้ก็ยังมีมาให้อยู่นะน้ำมันเราก็จะต้องมาเติมใต้เบาะตรงนี้นะครับผมก็จะรองรับไปถึง20เลยเพราะว่าคันนี้จะเป็นระบบหัวฉีดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับเรามาดูกันนะนี่ที่ประกับนะครับว่าเขามีอะไรให้บ้าง ตัวประกับเนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ run off นะครับผมมีไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนะครับนี่ไฟฉุกเฉินนะครับก็จะกระพริบซ้ายขวาพร้อมกันแบบนี้นะครับผมนี่แล้วก็ด้านขวามือไอ้ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีสวิตช์พาร์ทไฟนะครับเอาไว้ตบไฟสูงแบบรวดเร็วนะครับนี่ก็จะมีแบบเปิดค้างได้ตรงนี้ไฟเลี้ยวไฟซ้ายนะครับแต่ตรงนี้นะครับผม ส่วนหน้าจอนะครับก็จะ feel คล้ายๆกับพวกรถยนต์นะครับสามารถบอกได้ตั้งแต่เลขไมล์นะครับอย่างคันนี้วิ่งมาแค่ 17,300 กว่ากิโลเท่านั้นเองบอกสถานะของแบตเตอรี่ได้นะครับตรงนี้อย่างตอนนี้ก็มีอยู่ 11 โวลต์นะครับเกือบ 12 โวลต์บอกเวลาได้นะครับ แล้วก็บอกสถานะน้ำมันรอบเครื่องยนต์นะครับเราสามารถจะกดโหมดตรงนี้นะครับเพื่อจับทริปได้นะครับนี่มีการเตือนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็กลับมาที่ผลรวมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนไอ้ไฟสีเขียวๆเนี่ยจะเป็นไฟหน้านะครับที่เขาติดอยู่ตอนนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการเช็คระบบไฟนะครับพอเราสตาร์ทเครื่องนะครับเครื่องมันก็ ไฟพวกนี้เขาก็จะดับลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอามือนะครับนี่กำให้ดูนะครับนี่ตรงคอท่อแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับผมสามารถที่จะจับคอท่อได้ แล้วผมก็จะสตาร์ทให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับตอนสตาร์ทแบบนี้ เห็นไหม รถสตาร์ทติดง่ายนะครับทีเดียวเลยนะครับทีเดียวแบบติดๆเลยนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดเป็นไฟสูงนะครับเพื่อ เช็คเรื่องของไฟเลี้ยวแล้วก็ระบบไฟไปเลยนะครับในครั้งเดียว ไฟเลี้ยวนะครับนี่ตัวหลอดนะครับติดปกตินะครับไฟเลี้ยวเนี่ยกระพริบเหมือนเป็นหลอด LED เลยนะครับผมส่วนไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้เป็น LED เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเปิดเป็นไฟต่ำอยู่ถ้าเกิดผมเปิดเป็นไฟสูงนะครับก็จะติดด้านล่างเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับเต็มทั้งโคม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายนะครับ นี่ด้านท้ายนะครับพวกไฟเลี้ยวนะครับไฟท้ายก็จะติดประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดผมกำเบรกนะครับ แสงไฟเบรกก็มาปกตินะครับ ส่วนเสียงท่อรถนะครับอันนี้จะเป็นเสียงเดิมๆ ลองแบบเร่งเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ รถไม่มีควันนะครับผมลองให้ดูจากด้านบนบ้าง นี่ก็จะประมาณนี้เราสามารถที่จะดับเครื่องยนต์ได้นะครับเพียงแค่ปลายนิ้วของเราตรงนี้เลยนะครับผมเจ้า gpx drone เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นรถที่บิดค่อนข้างที่จะพุ่งนะเมื่อกี้เนี้ยถ้าลองสังเกตนะครับตอนที่ผมบิดคันเร่งเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมบิดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับรถค่อนข้างที่จะแบบพุ่งไปคันยานข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับผมใครที่แบบอยากได้รถสไตล์แบบรอบจัดๆอย่างเงี้ยนะครับผม gpx drone ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่แรงนะครับผมอย่างคันนี้เองนะครับสภาพตัวรถนะครับโดยรวมเนี่ยผมก็ตีสภาพให้นะครับอยู่ประมาณราวๆ 90% นะครับผมรถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับไม่มีรอยอุบัติเหตุล้มชนนะครับเครื่องยนต์ท่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ยังจะเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่แล้วก็คันนี้นะครับผมตั้งราคาขายให้นะครับเพียงแค่
36,900 บาท
ราคานี้นะครับผมรวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องให้อีกนะครับ30 วันนะครับผมแล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ 100% ว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้ 100% อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ร้านเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงด้วยตัวเองก่อนก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม 77 หากมาไม่ถูกโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรือจะ add ไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line
0 12mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับรถที่ร้านผมเนี่ยมีให้ได้เลือกซื้อนะครับมากกว่า 90 คันเลย สามารถเข้าไปดูได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ www.mcmocyc.com และก็สามารถที่จะติดตามดูผลงานซื้อขายกันได้นะครับ ผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์ search ค้นหาว่า MC มอไซค์นั่นเองนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็จะเจอผลงานทั้งซื้อและขายเลยนะครับ ใครอยากจะดูคลิปรีวิวสภาพตัวรถแบบนี้นะครับแบบละเอียดเลยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับ กด subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้นะครับผม เพราะว่าผมก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวให้นะครับ ให้เห็นเลยว่าสภาพตัวรถเนี่ยของรถคันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ว่ามีตำหนิตรงไหนอะไรยังไงนะครับนี่อัตราลงอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ